สวัสดีครับ มาพบกับช่องกอล์ฟ พาเพลินเลยนะครับผม คลิปนี้จะพามาดูถนนเหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นถนนแถวๆอำเภอสว่างแดนดินไป พังโคนนะครับผม อำเภอพังโคนนั่นแหละครับ ก็ถนน4 เลนนะผมช่วงนี้ ตอนใกล้กำลังจะค่ำนะผมตอนนี้ กำลังจะค่ำมืดนะฮะ ขามุ่งหน้าไปสกลนครนะผม เส้นนี้ตรงนี้ ก็คือขาไปฝั่งจังหวัดสกลนครนั่นแหละครับ นี่ครับก็ถนนก็กำลังจะค่ำนะผมช่วงนี้ อันนี้ก็ถนนหมายเลขทร22นะครับผมเส้นนี้ นี่ฮะก็ถนนก็สวยงามนะครับผม หรือว่าถนนมิตรโยเนี่ยครับผมเส้นนี้ ถนนมิตรโยนั่นแหละครับ นะฮะก็ บ้านพันนานะครับผมซื้อบ้านตรงนี้ ซื้อหมู่บ้านตรงนี้นะฮะ บ้านพันนานะฮะ ครับว่าเป็นบ้าก็ชมไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผม โก้โก้โก้ ครับก็ค่ำลงค่ำลงทุกทีแล้วนะครับผม ก็รถก็เยอะนะครับผม ถนนเส้นนี้เส้นไปอุดรนะครับผมเส้นนี้ เลยรถก็เยอะนะครับผม ก็เชื่อมจังหวัดอุดรและจังหวัดสกลนครนะครับผมถนนเส้นนี้ ก็ค่ำนะครับผมตรงนี้ ก็จะมืดแล้วนะครับผม อันนี้บ้านดอนเขื่องนะครับผม ไม่ใช่เขื่อนนะครับผม เขื่องนะครับผม อ่านชื่อคล้ายๆกันเฉยๆนะครับผม ชื่ออยากคล้ายเคียงกันเฉยๆนะ ก็ไม่ใช่เขื่อนนะครับผม เขื่องนะครับผม นะฮะ ครับ คลิปนี้ก็พาเพลินต้องลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหรือคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย